อ๋อ มีโรงเรือนพลาสติกใหม่ หลายที่เลย สุ่มดูนะคะว่าอยู่ในนี้ไหม โอ้ เยอะเลย กวางตุ้ง กวางตุ้ง มารับกวางตุ้งนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ตัดเลย ต้องเอาเพิ่มอีก
ได้ค่ะ
หลายโลเลยค่ะ
จ้ะ
สาวชาวสวนผัก ให้น้ำมันร้อนใช่ไหมคะ
มันร้อนค่ะมันแห้งจ้ะนี่รอการปลูก
อันนี้ไม่ได้ขายเป็นต้น
ก็ขายด้วยจ้ะแล้วทีนี้ก็
เยอะเลยนะคะเนี่ย มะเขือเปราะเนาะ
มะเขือเปราะมะเขือยาวจ้ะ
สวนอรสา สวนผักไทยเนาะ
สวนผักไทย
ใครไม่รู้จักนี่แสดงว่า
อืม
ไม่ชอบกินผัก อ่า
<laughs>
ดูสิต้นกำลังกินเลยนะเนี่ย
จ้ะจ้ะเริ่มมีดอกนิดๆก็อร่อย
และเยอะเลย อันนี้สำรองแล้วก็เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
สำหรับงานพี่ส้ม เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครอยากได้ผักกวางตุ้ง อ้อๆอย่างนี้นะคะ
จ้ายินดี
จองมาได้เนาะ จองดีกว่า เพราะเดี๋ยวไปแล้วผิดหวัง
ไม่ไม่ผิดหวังค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นพริก ทั้งโรงเรือนเลยค่ะ ตัดเร็วมากโอ้โหอย่างนี้
จ้ามันมัน
ชำนาญ
มันก็สวยๆเหมือนกันเนาะไม่ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
นี่ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
นี่แหละปลูกเมื่อกลางเดือนเมษาจะอีก
ก็โตเร็วนะ
โตเร็วกวางตุ้ง
กลางเดือนเมษาตอนนี้ก็ก็กลาง
ประมาณหนึ่ง
พฤษภา
จะประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
แล้วสวยมากเลยด้วย
ปีนี้มีกะเพราโหระพาแมงลักกวางตุ้งฟักทองพริกมะเขือมะระจีนมะระขี้นกถั่วฝักยาว
ก็เยอะเลยนะ
บวบงูฟักเขียว
ค่ะ อืมต้นสวยจริงๆ นี่ดอกเริ่มจะออกก็แสดงว่าเขาเขาโต โตมาก แต่ถ้ามีดอกนะ กวางตุ้งเราก็ชอบอยู่ ก็อร่อยดีหวานหวาน นี่คือ สวนผักอรสาที่เมืองอันเดก ถนนเฟลสเวกเลขที่ยี่สิบเจ็ด ใครสนใจตอนนี้นะ ว่าอยากจะทานกวางตุ้งเนี่ยทำแกงส้ม เอ่อจิ้มน้ำพริก ผักกาดจอ เนี่ย สามารถที่จะ ซื้ออุดหนุน สากันได้ สาบอกว่าทั้งหมดนี้เลย เตรียมไว้ให้ไปขายที่งานพี่ส้ม ที่เมืองนิวเฟนเนป ในวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครอยากได้เนี่ย แล้วก็ประกันความผิดหวัง ให้ สั่งจอง มาให้ที่ สวนอรสา เลยได้ เพราะว่าถ้าไปเนี่ยไม่ได้จอง แล้วถ้ามันหมดเนี่ย ผิดหวังแน่นอน ฮ่า ดูสิ โอ้ยน่ากินจริงๆเลย ต้นกำลังน่ากินเลยค่ะ เพราะว่าถ้าแก่กว่านี้ มันก็จะ จะ แข็ง ในส่วนที่เป็นก้าน แต่อันนี้ สวยมาก สาตัดไปให้แล้วค่ะ ประมาณเจ็ดหรือแปดกิโลก็เยอะ แต่ว่าเวลาเรา ทำแบบเอ่อเป็นแกงส้มหรืออะไรใส่ในผักกาดจออย่างเงี้ย สองสามโลหม้อหนึ่งใช่ไหมคะให้มันยุบ มาแบบฉุกละหุก แต่ สาก็ต้อนรับเสมอ และทุกๆครั้ง
รักรักเสมอจ้ะไม่เป็นไร
ร้อนๆอย่างนี้ ต้อนรับเสมอ ขนาดเข้าไปแป๊บเดียวนะเมื่อตะกี้โอ้ยเหงื่อหยด ติ๊งติ๊งติ๊งเลยถึงว่าหุ่นสวยนะ
จ้ะช่วงนี้โอ้โห
ซาวน่าซาวน่าธรรมชาติ
ช่วงนี้
โลนึงก็ได้เยอะนะคะ
ไม่เยอะจ้ะ
เห็นเป็นแพ็คๆกำๆอย่างนั้นก็อาจจะน้อย แต่อันนี้ยังไม่ถึงโลเลยเห็นไหม
โอเคได้แล้วลืม
อ๋อ ได้แล้วหนึ่งโลนึกว่าจะใส่อีก
เนาะ ขอเอ่อช่วงนี้ขอฝากร้านหน่อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ เข้ามาที่สวน จะดีที่สุดช่วงนี้งด งดรับ
ส่ง
งดส่งจะเพราะว่ายุ่งมาก
อากาศร้อนด้วย
ยุ่งมากไม่มีเวลาแพ็คอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
และสั่งมาก่อนก็ดี จะได้ตัดเตรียมไว้ให้น่ะเรียบร้อย อันนี้ความจริงไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีอีกถุงหนึ่งค่ะ อยู่ในหลังรถแล้ว ต้องขอบคุณสามากเลย เนาะบอกจะมาปุ๊บก็มาปั๊บ แล้วเสร็จปุ๊บ <laughs> ตัดตุ๊ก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 ทันทีเลยเนาะมากกว่า เจ็ดโลแปดโล
จ้ะ
ค่ะ
ด้วยความยินดี
เนาะแล้วแข็งแรงด้วยนะ ขอบคุณมากเลย
<laughs>
เจอกันใหม
จ้าขอบคุณพี่เช่นกันจ้ะ
่ แล้วอย่าลืมนะคะ ใครอยากได้ต้นกวางตุ้งเนาะ
จ้าช่วงนี้มีพร้อม
มีพร้อม มีเต็มที่แล้วสวยด้วยเนาะไม่ใช่ว่าต้นจะไม่สวยไม่น่าอร่อยยังไง
จ้า จ้า
อ่า เชิญชวนกันนะคะ สวนผักอรสาไทยที่เมืองอันเบก
ด้วยความยินดี
ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ